เพลงนี่คือยังบอกไม่ได้
เพลงใหม่เหรอเพลงใหม่เหรอ
ใช่เพลงใหม่ครับเพลงใหม่เพลงใหม่ยังพูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้จริงๆครับ
แบบเฮ้ยพี่เฮ้ยเพลงดีเพลงดี
ใช่
เออเพลงดี
ผมไม่มีท่อนเล็กๆแบบ
งานติดต่อมา บอกว่า เอ้ยเดี๋ยวเราได้มี ถ่ายงานกับมาร์กแล้วนะผมแบบ
มีร่วมกัน ถือเลย ถือแล้วเข้าไปใกล้มือ
โอเค
อีกด้าน
มาละ
อีกด้านหนึ่ง
<coughs> มาฮะ
ยืนระยะมาก็ได้ <laughs> เรา
โอเค
อีกด้านหนึ่ง
จะเอาฝั่งนี้ใช่
อีกด้านหนึ่ง
เฮ้ย
ด้านหนึ่ง
ไม่
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
เลยเลยอย่างงี้ก็ได้
<chuckles> อะไรเนี่ย
โอเค
อ่ะ โอเคครับอ่ะเป็นไงบ้างอัปเดตชีวิตในช่วงนี้หน่อยครับ
นะฮะ ก็ชีวิตช่วงนี้นะครับก็
รู้สึก
ได้
เหนื่อยๆนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อยไปทำอะไรมา
เพราะว่าผมต้องเดินขึ้นบันไดมานี่ครับเพราะว่าลิฟต์มันไม่มีขึ้นมาเลย
จริงพี่ก็
เหนื่อยๆนิดหนึ่งชีวิตช่วงนี้
28ชั้น
ใช่ครับ
มาถึงตรงนี้นะครับก็เหนื่อย
ไม่ลองขี่หลังไหมอ่ะ
อุ๊ย
ลำพังตัวผมก็เข่าสังขารตัวเองก็จะแบกไม่ไหวแล้วเนี่ย <coughs> ไม่ก็ช่วงนี้ ก็เพิ่งหายจากเป็นหวัดครับเป็นหวัดมาโอ้6-7 วันเลยอะเป็นหวัด
7 ปีเลยไม่หายสักที
หมายถึงหวัดเหรอ
โอ๊ยอุ๊ย
อืม
พี่อุ๊ยแรงนะแรงนะ
อืม
อืม
ก็นั่นแหละครับเพิ่งหายดีก็เริ่มอาการเริ่มดีขึ้นแล้วครับก็ชีวิตช่วงนี้ก็นั่นแหละครับมีธุระส่วนตัวของผมเป็นธุระส่วนตัวเยอะครับแล้วก็จะมีเรื่องครอบที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะที่บ้านก็น้
ครับผม ครับ
น้ำท่วมเนาะ
ำท่วมด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับดนตรีครับในช่วงนี้ที่เข้ามานะครับเป็น part นี้ที่โฟกัสนะครับ
ครับ ที่เขากำลังทำอยู่
อืม
ก็
อืม
รอติดตามด้วยนี่ครับเพลง
เพลงนี่คือยังบอกไม่ได้
เพลงใหม่เหรอเพลงใหม่เหรอ
ใช่เพลงใหม่ครับเพลงใหม่เพลงใหม่ยังพูดไม่ได้ยังพูดไม่ได้จริงๆครับ
เพลงใหม่เหรอ
ไม่ได้
อ่างั้นถามถึงเพลงที่เพิ่งปล่อยมาก่อนละกันเป็นไงบ้างครับ feedback
ก็จริงๆรู้สึกว่าดีใจมากครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราพวกเราทำอย่างเต็มที่แล้วก็จริงๆไม่ได้หวังหรอกว่า
อืม
จะ ต้องการวิวเท่าไหร่หรือว่าอะไรไงแค่ผมรู้สึกว่าเออพวกเราอยากสื่อความหมายเพลงนี้อะว่า ถ้าทำออกมาแล้วมันมีความสุขอ่ะ
ไปให้ถึง
อ่า
เออไปถึงแฟนๆแล้วถ้าเขาฟังแล้วแบบรู้สึกว่ามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนี่ยผมว่าก็ถือว่าโอเคอะนะสำหรับพวกเรา
แฟนๆ ครับ เรา สำเร็จแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ใครเป็นคนชวนใครทำคะเพลงนี้
จริงๆนะถ้าเราจริงๆเป็นฝ่ายผู้จัดการผมครับ
ใช่ครับ
อ่า
พี่อั๋นเป็นคนชวนฝั่งมาร์คไป
ที่แบบว่าชวนผมมาทำอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพอได้ทำเนี่ยมาร์คเป็นไงบ้างพอได้มา
ก็รู้สึก
มีความสุขเลย
ใช่รู้สึกสนุกเลยรู้สึกสนุกเลยครับเพราะว่า
<laughs> สนุกเลยมันเป็น way ทางเดียวกันไงก็แบบรู้สึกว่าเป็น way ที่ใช่สำหรับพวกเราอะไร
ใช่รู้สึกว่าแบบได้ทำอะไร ที่ชอบอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็รู้สึกสนุกไปกับมันครับ
อ่าช่วยกันทำงานยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ
ก็จริงๆไม่ได้ช่วยอะไรกันเลย
โอ้โฮ
<laughs> เอา
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรกันเลย
เฮ้ยช่วยเราช่วยอย่างหนึ่งช่วย
ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
อ่า
แบ่ง
ช่วยแบ่งท่อนใช่ครับ
ท่อนแบ่งท่อน
อ๋อ
ไม่คือด้วยความที่ว่าโปรเจกต์เนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาวางมาให้อยู่แล้วแล้วก็มีเรามีหน้าที่แค่เตรียมตัวแล้วก็ร้อง
ช่วยแบ่งท่อนกันร้องครับ แค่ไปทำ
ร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็คือทุกคนก็จะมีฝ่ายแต่ละฝ่ายที่จัดการอยู่แล้วแต่ว่า
อืม ใช่ครับ
สิ่งที่มัน สิ่งที่เรารู้สึกว่าช่วยได้มากที่สุดก็คือแบ่งเนื้อ
อ่
อืม
แบ่ง
า
แบ่งเนื้อร้องกัน
เนื้อเพลงว่าเราจะร้องกันท่อนไหนแค่นั้นเองครับ
ใช่ครับ
ที่จริงมันเป็นหน้าที่ที่สำคัญ
ไม่จริงๆมันเป็นหน้าที่ที่เขา <laughs> พี่ฟูอะ <laughs> ยังไม่ทำเลยแล้วก็บอกว่าอ่ะไปแบ่งหน้าที่กันไป
อืม เอาไปแบ่งหน้าที่กันแล้วกันเอาไปแบ่งกันเองแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยเฉย
เอาอย่างนี้เลือกกันยังไงว่าเอ้ยเนี่ยอยากร้องท่อนนี้เลือกอะไรไหมว่าแบบชอบท่อนเนี้ยอยากร้องท่อนนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพวกผมก็จะรู้อยู่แหละครับว่าแต่ละคนเนี่ย
ถนัดท่อนไหน
จะถนัดท่อนแบบประมาณไหนคีย์เท่าไหร่โน้ตตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย
ถนัด way ไหนกันใช่ครับ
ก็พอแบบมีเช่นว่า มันเพลงเนี้ยมันถึงท่อนตรงนี้แล้วท่อนตรงนี้มันต้องร้องประมาณสมมติว่าต้องร้องสูงผม
อืม
อ่า
เป็นคนที่
ถนัดสูงกว่า
ถนัดสูงกว่ามาร์กอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รับหน้าที่นั้นไป
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมเป็นหน้าที่ที่สำคัญจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออ
มันก็สำคัญหมดแหละ
อย่างว่า เออ
อืม
อืม
อย่างมาร์กอันนี้เป็นการร้องเพลงเต็มตัวแบบ ครั้งแรกเลยป่ะหรือว่าก่อนหน้านี้เคยทำเพลงมาก่อนไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆจริงๆก่อนหน้านี้เคยทำเพลงมาแล้วด้วยเหมือนกันครับก็มีหลายหลายเพลงอยู่แล้วก็เพลงนี้ถือว่าได้ทำร่วมกับพี่พร้อมเป็นครั้งแรกครับ
อืม ครั้งแรกอืม
ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
ใช่
อืม
ได้ลองแบบแนวใหม่ๆดูอะไรเงี้ย
อืมเป็นไงบ้างครับได้ทำงานร่วมกันในฐานะแบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ <chuckles>
ก่อนหน้านี้อาจจะเจอกันในหลาย way อะไร
อื
อืม
เงี้ยพอมา
มไม่เลย
ผมรู้สึกว่า
way นี้อะ
way นี้มันสนุกดีนะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันได้เป็นตัวเองทั้งสองคนจริงๆอะไรแล้วก็
ทั้งสองคนเลย
ใช่ครับก็คือ
รู้สึกว่าแบบว่าทุกอย่างมัน flow อะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าพอมันออกมาได้ดีแล้วเราก็ภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าพอแฟนๆได้แบบเห็นผลงานของพวกเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยเขาแบบตอบรับกระแสตอบรับมาแบบดีที่เขาแบบว่าเขาชอบอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ปลดล็อกไปอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม อ่าแล้วคุณล่ะคะร่วมงานกับน้องในฐานะแบบนักร้องกัน
ก็จริงๆก็ได้เห็นมุมใหม่ๆของน้องแหละตามภาษาของการที่เราทำงานด้วยกันเริ่มทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยครับคือด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราทำงานใน
อืม
way แบบอาจจะเป็นอีเวนต์อาจจะเป็นการถ่ายโฆษณาแล้วในนั่นหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาใน way ดนตรีแล้วก็จะได้เห็นความจริงจังของน้องอีกแบบหนึ่งแล้วก็จะเป็นความที่แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนน้องเขาก็จะมีกิมมิคหรือว่าเอกลักษณ์ของเขาอย่างเงี้ยที่แบบถ้าเขามีอะไร แบบดีๆอยากขายเราเขาก็จะเดิน
เออ
ก็เสนอ
มาพูดเลยใช่เขาเดินมาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เปิดตัวตนใหม่ของน้องเหมือนกันครับในด้านนี้
ใช่ อืม ครับ
ทำให้รู้จักกันมากขึ้นไหม
ใช่
ใช่ใช่ครับ
อืมเคยคิดไหมว่าจะได้มาทำเพลงด้วยกันอะเคยแบบเอออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
สำหรับผมผมคิดอยู่แล้วนะผมรู้สึกว่า
อ้าวเหรอ
สำหรับ
มันต้องมีอยู่แล้ว
ผมไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
เพราะว่าเราจะมาใน way แบบเฮ้ยการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋อ
เออไม่ได้คิดว่าจะมา
า
way เป็นเพลง
เขาอาจจะแบบเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยอาการแสดงต้องมาก่อน
อา
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
าอืมแต่ก็ไม่เคยได้เพลง
แต่ผมก็ไม่คิดผมรู้สึกว่ามันต้องมีสักวันมันต้องมีอยู่แหละ
อืม
เออ
ใช่
อ่า อ่าแล้วหลังอย่างนี้ ที่เพลงที่บอกว่าเอ๊ะไปแอบเอออะไรยังไงคะ
อืมเป็นเพลงใหม่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมได้ฟังก่อนทุกคนแล้วนะครับ
เออ เอ้ยขิงว่ะ
เออ
ขิงก่อนขิงก่อน
ขิงเหรอ
ขิง
ขิงก่อนขิงก่อน
เฮ้ย
โอ้
ยัง
เฮ้ย
ย ขิงก่อนขิงก่อนขิงก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
นะครับ
ไม่ก็แบบเหมือน
ยังไง ไม่ขอถามก่อนเป็นยังไงได้ฟังแล้วเป็นไงได้
เอ้ย
ได้ฟังเป็นไงได้ฟังเป็น
ฟังแล้วเป็นไงเอออยากรู้
เอ้ย
ไงอันนี้ผมให้เขาแบบที่ให้ฟังเพราะว่าผมอยากรู้ว่าคน
react
react เราจะเป็นยังไงใช่ไหม
ที่ react การฟังครั้งแรก
เออ
เอ้ยแต่ผมชอบนะ
หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
เออ
ผมชอบเลยเพราะว่าแบบว่า beat มันติดหูดีฮะ
อ่า
ต้องอยากให้ฟังต้องอยากให้ฟังจริง
อยากรู้ว่า react เป็นไงฟังครั้งแรกอะ
ๆผมแบบหันไปแบบเฮ้ยพี่เฮ้ยเพลงดีเพลงดี
ช่วยแสดงออกมา
ใช่
เออเพลงนี้
ผมไม่มีท่อนเล็กๆแบบ
อย่า
เอาไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
<laughs> อย่าก็ไปกิมมิกด้วยท่อนนั้นละเออ
ไม่ได้เหรอ นี่ไม่เอาละ อ่าครับ
ไม่ก็ <coughs> อะไรเมื่อกี้ถามอะไรนะ
เพลงใหม่ไงเพลงใหม่
อ๋อเพลงใหม่ครับเพลงใหม่ก็เพลงนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นดน ซิงเกิลที่ผมตั้งใจที่สุดแหละไม่ได้ตั้งใจอย่างเดียวก็คือได้มีส่วนร่วมเยอะที่สุดครับตั้งแต่ยันแบบวันแรกเลยที่ตอนนั้นที่
อืม
เราไปนั่งคุยกันคือตอนแรกผมมันเป็นวันที่อัดแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่า
อืม
ทำไมมันยังไม่มีอะไรที่แบบดูเป็นเหมือนเราจะอัดเลย
อ่
อืม
ผมก็ไปนั่งคุยปั๊บ
า อืม
พี่โนโน่ว่าแบบอ่ะเรามาเริ่มทำดนตรีด้วยกัน ผมแบบอ้าว
เออมาแบบเออเออเออ
<laughs> ธรรมดาแบบที่ผ่านมาคือเวลาผมอัดจะอัดเพลงอ่ะมันต้องมีดนตรีมาให้อยู่แล้วแต่นี่คือการที่แบบเราเริ่มทำดนตรีตั้งแต่อยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
จะมีแบบ มี beat ให้แล้วเออ อืม
อืม
ก็ ทั้งเนื้อเพลงนะครับเนื้อเพลงเนี่ยก็จะมี3คนนะครับ ก็จะมี3คนเขียนแล้วผมก็เป็นหนึ่งใน3คนนั้นด้วยที่เขียนเนื้อเพลงลงแต่งเนื้อเพลงนะครับแล้วก็ story ของเพลงเนี่ยผมก็เป็นคนคิดเองนะครับแล้วก็ รวมไปถึงทำนองของเพลงผมก็จะเป็นคนดีไซน์ออกไปเองว่าอยากได้ทำนองแบบประมาณไหน
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอ้ยแล้วก็คู่หูของผมนะครับก็
อืม
นั่นแหละเขาก็ออกแบบช่วยนะครับทำนองอะไรอย่างเงี้ย
เอา
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้มันติดหูจริงอย่างที่
อืม
เออ
จริงๆแค่อยากลองให้แบบลองอยากดู react ของทุกคนเวลาฟังเพลงนี้ครั้งแรกอะมันเป็นยังไง
อ่า เดี๋ยวรอก่อนจะปล่อยเมื่อไหร่ประมาณ
เออจะปล่อยเมื่อไหร่
จะปล่อยเมื่อไหร่
น่าจะประมาณเดือนหน้าครับไม่เกินเดือนหน้าเพราะว่ามันมีตัว MV ที่อยากจะต้องทำด้วย
เป็นแบบมืดๆแสงๆไหมที่อยากทำ
ก็ต้องรอ
<laughs> ขับรถไหม
สว่างเลย
อ๋อไอ้สว่างเลยเหรอสว่างเลยเหรอ
<laughs> สว่างเลยโอโมแบบ feel ตากผ้าเลยจะเป็นตากผ้าเวอร์ชัน 2ด้วย
แหม ครับผมอืม
ครับ
แข่งเอามาแข่งกับฉลามกับคุณอย่างนี้เลยไหม
เฮ้ย
เอ้ยเอออย่างนี้ไหม
เอาเป็นว่า ให้มันลงดีกว่า
อ่า
อย่ามันอยู่ข้างบนเยอะเกินแล้วต้องเอามาลงแล้ว
อ่า
อ่าเอาเขาลงมา
เอาเพลงพี่บอลลงมาแล้วใช่
ครับผม
<coughs> ครับ
อ่ะพี่ถามเลยถ้าย้อนกลับไปคู่เนี้ยรู้จักกันได้ยังไงแบบเหมือนแบบ ปกติเราจะเห็นว่าแบบแฮชแท็กพร้อมมาร์กอะไรเงี้ยเราเห็นเวลาแฮชแท็กคู่เนาะต้องมีผลงานมีละครมีซีรีส์อะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมอยู่ๆพร้อมมาร์กถึงมา
อ่า อืม ผมว่าจริงๆพี่รู้อยู่แล้วไม่ต้องมาถามหรอก
ไม่เอาจริงๆเอาจริงๆไหมถ้าอยากได้คำพี่อยากได้คำตอบจริงใช่ไหม
เออ
เออ
พี่ไปถามแฟนคลับพวกผม
อ๋อต้องไปถามแฟนคลับ
พี่มาถามผม
เพราะ
ใช่ไหม
ใช่
มันมาจากเขาครับ
เออ
มันมาจากพวกเขาจริงๆคือผมไม่รู้ว่า
มาจากพวกเขาใช่ครับ
คือผมก็รู้แหละว่าเราถูกพูดถึง
อ่า
อืม
แต่ ผมพูดถึงเรื่องอะไร
ใช่
ทำไมถึงแบบ คุณถึงแบบอาจจะมาชอบเรา
เออ
อา
ที่แบบเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
อะไรยังไงอะไรเงี้ย
ต้องลองถามแฟนคลับทุกคนดูดีกว่าเพราะว่าจริงๆเวลาพวกเราอยู่ด้วยกันพวกเราก็ไม่พวกเราไม่รู้หรอกว่า
ใช่
อืม
ทำไมคุณถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคือเราด้วยความที่ว่าเราเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลองคอมเมนต์ดู คอมเมนต์ด้านล่างใช่ไหมครับ
อ่าอ่ะลองคอมเมนต์ด้านล่าง
คอมเมนต์ด้านล่างได้ คอมเมนต์ด้านล่างได้
คอมเมนต์ด้านล่างครับสวัสดีคนดู 4,500 คนด้วยนะครับที่อยู่ตรงเนี่ย 4,000 เห็นไหมเลข4 4K เนี่
โอเค
ยมันขึ้น 4K ก็ 4,000 ดิ
ใช่
แล้วแอบตกใจไหมงงไหมหรือแบบวางตัวไม่ถูกไหมพอเห็นว่าแบบเอออยู่ๆก็มานะอะไรเงี้ย
จริงๆก็
ตอนแรกมีเหวอนะ <laughs> ตอนแรกผมเหวอนะ
มันก็แบบแอบตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย
<laughs> ไม่ตอนแรกผมเหวอตรงที่ว่าตอนที่ไอ้แฮชแท็กของเราที่มันมาขึ้น2วันอะ
มาได้ยังไงอะไรเงี้ย อืม
ค่ะ
แล้วตอนแรกผมก็แบบ เหวอตรงเหวอและเหวอแรกคือ เขามีอะไรพูดกันวะ
อืม
แอบเอ๊ะทำอะไรมาหรือเปล่าอะไร
หรือกูไปทำอะไรมาอีกวะ
เออ
ที่แบบว่าแบบติดแฮชแท็กได้ถึง2วันติด
ห
เออ
รือกูไปทำอะไรให้มันตรงกับมาร์กอีกวะก็ตอนแรกก็แบบ
อืม
ก็ไม่มีอะไรผมก็ไปนั่งดูเขาก็แบบกรีดกราร์ดกัน
อ่า
เหวอที่สองก็คืองานติดต่อมา
โอ้
เขาบอกว่าวันนั้นพี่โก้พี่โก้หรือพี่อ่านนี่แหละบอกว่า เอ้ยเดี๋ยวเราได้มี ถ่ายงานกับมาร์กแล้วนะผมแบบ
อามีงานร่วมกัน อาทั้งที่แบบว่ายังไม่รู้จักกันเลย
เรายังไม่เคยเจอกันเลยแต่เรามีงานร่วมกันแล้ว
ไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่ามีงานร่วมกันแล้ว ใช่ครับไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอกันเลยครับ
ไม่เคยเจอหน้ากันเลย
ไม่เคยเจอหน้ากันเลย
อาจจะเคยเจอแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกัน
ใช่ไม่รู้จักกันแต่ถ้าแบบเริ่มแรกจริงที่ได้คุยกันจริงๆ
ใช่ครับ คือวันที่ไปถ่ายงานเลย
ใช่วันที่ไปถ่ายงานเลย
ใช่ครับ
ทั้งแชททั้งคุยเจอหน้ากันจริงๆก็คือวันแรกที่ได้ไป
อา วันนั้นเลย
ถ่ายงาน
พรหมลิขิตบันดาลชักพาหรือแฟนคลับบันดาลชักพา
ลูกค้า
ลูกค้า
เออของลูกค้า
<laughs> ลูกค้า
เอออ่ะแล้วพอได้มารู้จักกันทำงานร่วมกันเลยประทับใจอะไรกันบ้างครับ
จริงๆก็ประทับใจน้องมาหลายอย่างครับน้องมาเป็นคนที่เอาจริงๆเขาก็ผมรู้สึกว่าเขาดูเหมือนเป็นคนที่พยายามปรับตัว
อืม
เข้ากับสังคมแก๊งพวกผมอยู่เหมือนกันคือ
ใช่ครับ
สังคมแก๊งพวกผมเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ energy ประมาณ3,000 ล้านในการอยู่ใช้ชีวิตนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยต้องคุณต้องเตรียมแบตเตอรี่มา4ก้อนน่ะแต่น้องแบบเหมือนกับว่าสไตล์น้องก็คือแบบ feel แบบมีก้อนเดียวอะ
ไม่ผมรอ
มีก้อนเดียว
ฉันพกมาก้อน
มาชาร์จกับพี่เบียวครับ
เออฉันพกมาก้อนเดียว
ใช่ผมพกมาก้อนเดียวก็พอ
ฉันพกมาก้อนเดียวฉันทำก้อนเดียวแต่หลังๆมาก็แบบเริ่มแบบ
อา
อ่ะเริ่มพกมาสองก้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเดี๋ยวค่อยแบบเอามาชาร์จที่นี่เอาครับ
feel นั้น อะไรประมาณนั้นครับก็เหมือนกับว่าเวลาน้องน้องแบบอยากรู้หรือว่าน้องแบบสงสัยอะไรก็แบบจะชอบมาถามโดยตรงๆเลยก็อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเวลาเรามีปัญหากันในอนาคตเนี่ยก็ขอให้ทำอย่างนี้เพราะว่า
ใช่ครับ อืม
อืม
เราจะได้ปรับแก้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะคะประทับใจอะไรในตัวพี่เขาไหมคะ
อืม แล้วยังไงยัง
โอ้ โหยาวยังเหรอโทษทีโทษที
<chuckles> ของผมง่ายๆก็เรียกได้ว่าชอบตรงสังคมใหม่ๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสังคมที่สนุกสนานดีครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาทำงานแล้วมันจะไม่ค่อยเครียด
อืม
แล้วก็ไปทำงานรู้สึกว่าสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเป็น
เป็นตัวของตัวเอง
ตัวของตัวเองดี
จนแบบหลุดโลกไปเลย
ใช่ครับ
ใช่
เพิ่งค้นพบแบบตัวเองในแบบอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามัน
ใช่เรียกว่า ได้เจออะไรใหม่ๆ
เขาค้นพบเขาค้นพบ
ใช่ปะ
อืม
มุมมองของเขาต่างๆใน
เออ
ใช่ครับ
ตัวเขาอะ
เออ
จาก แก๊งผมเลยนะ
ใช่ครับว่าผมว่ากลับไปอยู่คนเดียวดีแล้วครับ
โอ้
<laughs> พูดเล่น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 นะครับไป
โอเค
นะอะไรอย่างงี้จะมีซีรีส์อะไรคู่กันเปล่า
อ่ะ
ก็ที่บอกได้จริงๆก็น่าจะเป็นซีรีส์
แฟนๆอาจจะรออยู่
สามคนครับ
สามคน
สามคน
ใช่ฮะ
พวกเราสามคนครับ
มันไม่ใช่คู่ฮะ
มัน
เรียกว่าสามคน
สามคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็นั่นแหละสามคน
ฝากผลงาน
ก็ถ่ายตอนต้นปีหน้า
ต้นปีนี้ต้น
ต้น
ปีหน้าเดี๋ยวต้นปีนี้อะไรเนี่ย
ต้นปีนี้มันก็ผ่านมาแล้วอะดิ
<laughs> ต้นปีหน้าต้นปีหน้าครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ
ใช่ครับ
เจอกันแน่นอนนะ
ต้นปีหน้าครับ ครับผมโอเค
ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ